สวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ เช้านี้ วันนี้มาสายหน่อยนะครับ อย่างว่ามาสายดีกว่าไม่มาท่านผู้ชม สิ่งที่สำคัญก็คือองค์ความรู้สาระความรู้มงคลชีวิตข้อคิดประจำวันสำหรับวันนี้นะครับ ขอนำเสนอ คติธรรมนำชีวิต นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ เขาบอกว่าจิตพัฒนา กายสามัคคี ร่วมแรงพัฒนา ก็จะทำให้เรานะครับ มีความเจริญรุ่งเรือง และอีกสิ่งสำคัญก็คือผู้รู้จักชีวิตดีแล้วย่อมเบิกบาน แจ่มใสบริสุทธิ์ สงบ และเป็นประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เก่งจริงต้องรอบรู้ เก่งแต่ปากเขาถากถางนะ คนคิดดีจึงทำดี คนคิดชั่วจึงทำชั่ว เพิ่มผลิตแบบไต้หวัน ขยันแบบเกาหลี สู้ไม่หนีแบบอิสราเอล เน้นวินัยแบบญี่ปุ่น ลุ้นทุกรูปแบบ นั่นคือไทยแลนด์ ฝากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแฟนๆทุกท่านนะครับ นำเอาไปคิดพิจารณา เพื่อเตือนสติ ในการประพฤติปฏิบัติ ของเราในแต่ละวันในแต่ละ สัปดาห์เดือนปีต่อไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงได้ และได้และได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจ ติดตามตลอดเวลา กราบขอบพระคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้กันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ